ไฮ ไฮคือที่ไหนคะ
ทะเล
ทะเล อ่ะไฮ ต่อไป 动物园
ต้องดูเหรียญ
动物园
ต้องดู
คือที่ไหนคะ 动物园
สองสาม
อ่าสวนสัตว์ไหนใครชอบไปสวนสัตว์อ่า
หนูเคยไป
เอาหนึ่งรอบ
แล้ว
ต่อไป
หนูก็เคยไปแล้วสวน
กงเหวียน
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 กงเหวียนคือที่ไหนคะ
สนามเด็กเล่น
อ่าสนามเด็กเล่นไหนที่โรงเรียนมีกงเหวียนที่ไหน
สนามเด็กเล่นหรือสาธารณะ
ใช่อ่ามีตรงนี้ ใช่ค่ะอ่าต่อไป สร้างฉาง
สร้างสาไปซื้อขอ
สร้างฉาง
ง
อ่าไปซื้อของที่ไหนคะเนี่ย ไปซื้อของที่ไหน
ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ซื้อของ
อ่าที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ที่โลตัส
อ่าต่อไป หนงฉาง
หนอง
หนงฉาง
หนอง
อ่าหนงฉางคือไปเที่ยวที่ไหน
ย่า
ที่ฟาร์ม มีฟาร์มที่ฟาร์มมีอะไรเนี่ย